ล่าสุด กรมอุตุประกาศฉบับสอง เตือน หกสิบเก้า จังหวัด ฝนตกหนัก ลมแรง อุณหภูมิลด หนึ่งถึงห้า องศา ออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่อง อากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน และฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ ฉบับที่สอง ลงวันที่ เก้า ตุลาคม หกห้า ระบุว่า ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ ตุลาคม หกห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้น ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากสภาพอากาศแปรปรวนที่มีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง และอุณหภูมิลดลง รวมถึงดูแลสุขภาพไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า วันที่ เก้า ตุลาคม หกห้า ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล วันที่ สิบ ตุลาคม หกห้า ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ ตุลาคม หกห้า
เขื่อนเจ้าพระยาเข้าขั้นวิกฤต ปักธงแดงเตือน ท้ายเขื่อนน้ำขึ้นอีก ยี่สิบ เซนติเมตร เหนือเขื่อนน้ำขึ้นรายชั่วโมงอย่างต่อเนื่อง โดยล้นเข้าบ้านเรือนประชาชน สาม อำเภอในจังหวัดชัยนาทแล้ว สถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยายังคงน่าเป็นห่วง ขณะที่ระดับน้ำยังคงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเขื่อนเจ้าพระยาได้มีการปักธงแดงแจ้งเตือนสถานการณ์วิกฤตนอกจากนี้ทางด้านกอนช.ได้ออกประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำหลังจากเขื่อนเจ้าพระยารับมวลน้ำจากด้านเหนือเขื่อนเป็นจำนวนมาก จึงมีความจำเป็นต้องระบายน้ำในอัตราไม่เกิน สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นายชยันเมืองสงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เลขานุการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติออกประกาศเฝ้าระวังระดับน้ำบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาฉบับที่ สี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติติดตามสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีน้ำหลากจากทางตอนเหนือไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้น โดยที่สถานีวัดน้ำ ซี สอง อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ มีเกณฑ์ สามพันเจ็ดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งปริมาณน้ำดังกล่าวจะไหลมารวมกับแม่น้ำสแกกรังและลำน้ำสาขาไหลเข้าเขื่อนเจ้าพระยา โดยกรมชลประทานได้พิจารณารับน้ำเข้าคลองฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกอย่างเต็มศักยภาพคลองที่สามารถรองรับน้ำได้ ปัจจุบันระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยามีระดับอยู่ที่ สิ บเจ็ดจุดหกสี่ เมตร ซึ่งสูงกว่าระดับเก็บกัก หนึ่งจุดหกสี่ เมตร เพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงของบานระบายน้ำและตัวเขื่อนเจ้าพระยา กรมชลประทานจำเป็นต้องควบคุมระดับน้ำด้านเหนือเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ เมตร ซึ่งจะส่งผลทำให้ปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้น อยู่ในอัตรามากกว่า สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตร ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบกับกรมอุทกศาสตร์ กองทัพเรือ และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน ได้คาดการณ์ระดับน้ำทะเลหนุน ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ กรุงเทพมหานคร ป้อมพระจุลจอมเกล้า จังหวัดสมุทรปราการ และพื้นที่ใกล้เคียง จะเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติ โดยระดับน้ำจะมีความสูงประมาณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถึง สองจุดยี่สิบ เมตร ในช่วงวันที่ แปด ถึง สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะส่งผลทำให้ตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยา อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท อำเภออินบุรี และอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี อำเภอป่าโมก และอำเภอชัยโย คลองโผงเพง จังหวัดอ่างทอง คลองบางบาน อำเภอเสนา อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสิบ ถึง ศูนย์จุดสิบห้า เมตร บริเวณตั้งแต่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี กรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการ ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นจากประมาณ ศูนย์จุดสิบห้า เมตร ถึง ศูนย์จุดสามสิบ เมตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทางด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยา เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด